ท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับวันนี้ผมจะพาไปดู รถแมคโครทำบ้านครับบ้านผมเองนะยังสร้างไม่เสร็จเด้อ นะไปรับดูเลยว่ะ เนี่ย ข้างหน้าเราเลย แมคโคร ครับไป ดูว่าเขาทำอะไรกันหลุมเยอะแท้นี่หลุมเยอะมากเลย ครับไปครับผม เดี๋ยวไปดูครับนี่เราบรรทุกมาแล้วครับ อุ้ยเรียบร้อยลงหลุมแล้วหนึ่ง โอ้ แมคโครเขาก็กำลังเตรียมอยู่ครับ ครับรถบรรทุกครับ เกะเดินไป โอ้ครับ เป็นอย่างนี้เลยนะ นี่ หมด ไล่ไปอย่างนี้เลยครับผมพี่น้องครับ นี่ตั้งแต่ตรงนี้ตื้อไป ก็กว้างอยู่เนาะ ครับ นี่ครับเหล็ก ครับผมเหล็ก นี่ครับเหล็ก เอาไว้ ตอกเสาเข็มครับ ผมจะพาขึ้นไปรับชม เด้อ เดี๋ยวจะพาไปรับชม ครับดูสิ การตีเส้นเรียบร้อยนะครับ พร้อมวางบ้านครับพร้อมวาง พร้อมขุดนะครับ สี่เหลี่ยมมันคือเอาไว้ขุดหลุมครับ ขุดหลุมตั้งเสานะครับแล้วก็ไปยาวไปยันตรงนู้นนะ ตรงสุดตรงนู้นนะครับผม นี่ ถือว่าใหญ่พอสมควรเลยครับ วันนี้เหล็กก็ พร้อมนะ ตรงนั้นก็กำลังวางแผนนะ เหล็กยาว โคตรยาวเหล็กก็ผู้ชม เดี๋ยวสิพาไปเบิ้งที่อื่นเดี๋ยวสิพาไปดูที่อื่นนะครับ โอเคครับดู ก็กำลังจะเตรียมผมก็มาช่วยงานครับเดี๋ยวนี้ไม่ได้ทำคลิปครับเพราะว่าต้องไปช่วยเขานะ ไปช่วยเขาทำ เราแต่อยู่คนเดียวไม่ได้ นะครับ โอ้มัน ดูครับนี่ มาเมื่อกี้แล้วแต่ถ่ายไม่ทันเขาเข้ามาแล้ว โอเคเดี๋ยวจะพาขึ้นไปเบิ้งนะครับ ไปเบิ้งไปฝั่งนู้นดูก็อ้อมมันไปบ่ได้ รถอย่างเฟี้ยวเลยพี่น้อง ไปกันนะ บรรยากาศก็แดดไม่ร้อนครับ พอทำงานได้นะครับ แดดไม่ร้อน พอทำงานได้นะ ลงหาที่ลงกัน
เอาแม่มันถูกกันไข่ตัวอันบางๆอยู่เดียวนี่ โอ้ยยัง
ครับก็ในที่ซ้อมมวยครับ
มันบางที่เราใช้ได้บ่สันเนี่ย
กำลัง ดอกตะปูนะ ทำอะไรกันไม่รู้นะ เดินไป นะครับผมเดี๋ยวเราจะพาไปชม
ไม่มาปัดออก
สถานที่นะครับ พาไปชมสถานที่
โอ้ยไม่ยังดอก ไม่ปัดออก
เป็นประมาณนี้ ก็ยังมาเริ่มงานครับ เริ่มงานประมาณ 11 โมงมั้งครับเกือบเที่ยง ครับ ก็กำลังคุยกันอยู่นะ จะเป็นประมาณนี้เลยนะ ยาวมากเลยนู่น โอเคครับ เหนื่อยพอสมควรครับ นี่ก็ชม ดูที่ว่าจะเสร็จนะฮะ ก็ดูไป วางแผงขุดนะครับ ขุดไอ้พวกที่เขาตีเส้นไว้เป็นตารางเงี้ย เอาแมคโครมาขุด ครับ แมคโครมาขุด ครับรถแมคโครนะ คันเล็กครับคันมินิ โอเคครับ เดี๋ยว สิมา ต่อกัน EP แล้วจะไม่ถึง EP หรอกนะ จะมาต่อกันใน part หน้านะครับ เดี๋ยวดูก่อนสิ โอเคครับเดี๋ยวมา ต่อนะครับกับการสร้างบ้านครับใน EP หน้านะครับว่าจะเป็นยังไง โอเคครับสวัสดีครับผม